สวัสดีครับ MooLongg นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Once Human เหมือนเดิมนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนไปดูได้นะ ที่ผมสอนทำอาหารที่เราสามารถขุดแร่ได้ทีละเยอะๆนะครับพอเราขุดเยอะก็จะน้ำหนักก็จะเกินไวมากๆครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนการทำอาหารต่อเลยครับการทำอาหารที่เราสามารถแบกน้ำหนักได้ถึง 9,999 ครับ นั่นก็คืออาหารที่มีชื่อว่า anti Gravity Milkshake นะครับผมจะพาไปเอาสูตร แล้วก็พาหาวัตถุดิบในการคราฟนะครับเดี๋ยวผมกินให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะ 999 ยังไงนะ เห็นไหมครับหลังจากกินน้ำหนักเราจะเพิ่มเป็น limit 9,999 สามารถแบกรถ10ล้อแบกช้างแบกบ้านได้เลยนะโอเคครับก่อนอื่นก็ไปเอาสูตรกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เรา warp มาตรงนี้ครับในจุดแผนที่ที่ผมอยู่นะครับเป็นนะครับในเมืองนี้จะมีตึกอยู่3ตึกนะครับให้เราไปตึกข้างล่างนะครับเดินมาก็จะเจอตึกที่เป็นร้านไก่ทอดนะครับให้เดินเข้าไปข้างในเลยครับ พอเดินเข้ามาแล้วให้เลี้ยวซ้ายมาจะเจอสูตรอาหารที่วางอยู่ตรงโต๊ะนะครับพอเรากด F เก็บก็จะเป็นนี่ครับ anti Gravity Milkshake เราสามารถกดเก็บได้เลยครับ หลังจากกดเก็บสูตรอาหารจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ไปกดใช้อีกทีนึงครับพอกดใช้สูตรอาหารจะมาอยู่ในเตาเราทันทีครับนี่ครับ anti Gravity Milkshake ครับต่อไปจะเป็นการพาไปหาวัตถุดิบนะครับเผื่อใครไม่รู้ว่าอะไรหาตรงไหนนะมีน้ำตาลมีแตงกวานะครับเป็นแตงกวาทองนะตรงนี้เราต้องปลูกเองนะครับต่อไปจะเป็นน้ำเปล่าหาง่ายๆแล้วก็เป็นชีสนะครับ น้ำเปล่าเนี่ยผมจะตัดทิ้งไปเลยยังไงใครก็หาไปอยู่แล้วผมจะพาไปหาน้ำตาลแล้วก็ชีสก่อนนะครับเพราะว่าน้ำตาลกับชีสสามารถหาได้พร้อมกันนะน้ำตาลทำจากบีทนะครับส่วนชีสได้ทำจากนมแพะหรือว่านมกวางครับไปเรา warp ไปเลย ให้ warp มาที่เมืองข้างล่างสุดนะครับเมืองแรกๆนะครับจะมีทั้งบีททั้งแตงกวาแล้วก็มีทั้งกวางครับให้เราไปล่านะครับ พอเรามาถึงเมืองแล้วให้วิ่งไปที่ร้านค้านะครับร้านค้ามันอยู่ทางซ้ายมือครับเดี๋ยวผมพาไป พอเราวิ่งไปทางซ้ายก็จะเจอ NPC ตัวนี้ให้กดคุยครับแล้วก็เข้าไปที่ shop ครับไป แล้วก็จะเจอครับนี่ครับแตงกวามี3เมล็ดครับให้เหมาเลยครับเหมาเดี๋ยวเอาไปปลูก ปึ๊บโอเค หลังจากซื้อแตงกวาเสร็จให้วิ่งออกมาทางขวาตรงแม่น้ำอยู่ข้างเมืองนะครับให้เราไปตรงที่แถวแปลงผักข้างเมืองครับก็จะมี beet อยู่ตามแม่น้ำให้เราเก็บนะเดินข้างๆแม่น้ำไปเลยก็จะมี beet drop ตรงนี้ครับ beet 1ต้นจะได้น้ำตาล1อันนะครับ1ต่อ1นะครับอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เก็บไปเลยครับ ต่อไปเป็นชีสนะครับชีสใช้นมกวางหรือนมแพะนะครับจะพูดนมกวาง นมแพะหรือนมกวางครับการล่าคือเราต้องยิงแค่ตัวเมียนะครับ ตัวเมียดูยังไงตัวเมียจะเป็นกวางตัวใหญ่ที่ไม่มีเขานะครับตัวผู้จะมีเขานะครับเดี๋ยวผมลองยิงสักตัว แต่ว่ามันจะ drop ยากนิดหน่อยนะครับเราก็ต้องล่าไปเรื่อยถ้าผมคิดว่าถ้าล่ากวางที่เลเวลเยอะขึ้นอาจจะมีโอกาส drop นมเยอะขึ้นนะครับ มาดูว่ามันจะ drop หรือเปล่าครับปึ๊บ ได้เนื้อโอเคถ้ากวางเลเวลน้อยก็จะ drop ยากหน่อยนะเดี๋ยวผมจะลองยิงไปเรื่อยจนกว่ามันจะ drop ว่ามันเป็นหน้าตาไงนะไป ได้ไหมตัวนี้เฮ้ยมาหน่อย โอเคครับมาแล้ว1ขวดนะครับชีส1ก้อนใช้นม2ขวดครับเราก็จะล่ายากหน่อยหรือว่าใครจะลองไปตรงที่เก็บดอกบัวก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองว้าไปที่เก็บดอกบัวนะไอ้กวางตัวนั้นมันจะเลเวลสูงกว่าตรงนี้นะครับอาจจะ drop ง่ายก็ได้ลองไปดูดีกว่าปะ โอเคครับเราก็จะมาจุดที่จุดฟาร์มดอกบัวของเราแล้วใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ลองย้อนไปดูคลิปฟาร์มเงินนะครับฟาร์มเงินขาวนะครับ Energy Link นะครับผมอ่ะมาตัวแรกขอเลยได้ไหมขอเลยได้ไหมมืดละ มืดละ โอเคครับเราก็จะได้นี่ครับนมกวางมาอีกขวดหนึ่งเป็น2ขวดนะ2ขวดจะได้ชีสก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงข้ามแม่น้ำก็จะมี beet drop ด้วยนะครับใครจะไม่อยากเสียเวลาก็มาตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเผื่อมาฟาร์มพวกดอกบัวอะไรนะครับ มาทีเดียวได้3ต่ออ่ะเราก็กลับบ้านไปทำชีสกันเลย ส่วนชีสนั้นทำตรงไหนครับทำที่ถังหมักเดิมถังหมักที่เราใช้กลั่น acid นะครับกดเข้าไปครับแล้วก็กดเหมือนหมัก acid ครับให้เลือกนม2ขวดจะได้ชีสก้อนหนึ่งครับโอเคครับมีแค่นี้ครับสูตรที่เหลือก็เอาแตงกวาไปปลูกนะครับปลูกให้ได้สีทองนะเราจะใส่ปุ๋ยอะไรให้มันได้สีทองครับ ก็จะครบสูตรนะครับไหนดูดิ นี่ครับครบสูตร4อย่างที่ผมพาหาเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็เป็นสูตรการ craft anti Gravity Milkshake โอ้ชื่อยาวเลยครับก็จะทำให้เราสามารถแบกของได้ 9,999 น้ำหนักแบบแบกบ้านแบบช้างได้ โอเคครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้หรือคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยังไงก็ฝากนะครับใกล้จะถึง500 sub แล้วอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวช่องเล็กๆนี้จะเติบโตทียังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม